ใกล้หมดอย่างนางแอนเดี๋ยวก็มีคนมาเห็นเขาหรอก
ใบสุดท้ายแล้วแม่ ว่าแต่แม่เหอะเช็ดดีๆล่ะอย่าให้เหลือคราบ
เออรู้แล้วล่ะนะ
แม่ทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะไม่ต้องเปลืองน้ำยาล้างจานไม่ต้องเปลืองน้ำแล้วก็ไม่ต้องเปลืองตังค์ซื้อจานชามพลาสติกด้วยนะแม่เนาะ
เออเศรษฐกิจแบบเนี้ยอะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัดไว้ก่อนกำไรมาก่อนอนามัยไว้ทีหลังโว้ย
ไอ้ไอ้
แม่ค้าจ๊ะเอาผัดไทยกุ้งที่หนึ่งจ้ะทานนี่นะจ๊ะ
ได้เลยจ้ะนั่งรอก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเอาน้ำดื่มไปเสิร์ฟ
จ้ะ
น้ำเย็นๆได้แล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วได้แล้วแอนมาเอาไปเสิร์ฟลูกค้ามา
จ้าแม่ ผัดไทยได้แล้วจ้า
ทานให้อร่อยนะคะ
ค่ะป้า อืม อร่อยมากเลยค่ะป้า
ค่ะค่ะค่ะ
อร่อยก็ทานให้หมดนะคะวันหลังก็แวะมากินอีกได้นะคะ
ค่ะ
โหแม่วันนี้เราขายผัดไทยเนี่ยได้กำไรตั้งหลายพันแน่
เออดีดีดีพอลดต้นทุนอ่ะก็พอเห็นกำไรขึ้นมาหน่อย
<laughs> แต่จะว่าไปตอนที่ลูกค้ากินผัดไทยอ่ะอีน่าขยะแขยงจะอ้วกอะแม่ไม่รู้ว่าไอ้บ่อน้ำเนี่ยมีเชื้อโรคอะไรบ้างอะ
จะไปสนทำไมวะตราบใดที่เราได้กำไรก็พอใจแล้วส่วนไอ้พวกลูกค้าน่ะตราบใดที่มันไม่รู้อ่ะมันก็ยังกินอร่อยเหมือนเดิมนั่นแหละ
ได้กำไรก็พอแล้วนะแม่เนาะ
เออ
ได้ตั้งเยอะแน่
เออนั่นแหละเก็บไป
เก็บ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 
โอ๊ย โอ๊ย ทำไมวันนี้มันปวดท้องแบบนี้เนี่ย นี่เข้าห้องน้ำไปสองสามรอบแล้วนะเนี่ย โอ๊ย โอ๊ยทำไมมันปวดแบบนี้วะโอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้วโอ๊ยโอ๊ย ฮัลโหลค่ะช่วยส่งรถโรงพยาบาลมารับฉันทีค่ะฉันปวดท้องค่ะขับรถไปเองไม่ไหวอะโอ๊ย ค่ะโอ๊ย
เดี๋ยวคนไข้นอนให้น้ำเกลือสักคืนหนึ่งก่อนนะครับ พรุ่งนี้อาการน่าจะดีขึ้นแล้ว ก็กลับบ้านได้เลยนะครับ
สรุปฉันเป็นอะไรอะคะหมอ
อาหารเป็นพิษครับ หมอตรวจพบว่ามีแบคทีเรียเจือปนอยู่ในอาหารที่คนไข้เป็นจำนวนมาก แต่ที่น่าแปลกคือเชื้อโรคบางตัวเหมือนไม่ได้มากับอาหารเลยครับ
หมายความว่ายังไงอะคะหมอไม่ได้มากับอาหาร
หมอพบว่าเชื้อบางตัวเป็นเชื้อปรสิตครับ ซึ่งเป็นชนิดเดียวกับที่พบในน้ำเน่าเสีย หรือแอ่งน้ำที่ขังไว้เป็นเวลานาน
ฮะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ไม่ทราบว่าคนไข้ไปกินอะไรผิดสำแดงมาหรือเปล่าครับ
เออวันนี้ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะนอกจากผัดไทยร้านข้างทางอะค่ะหรือว่าจะเป็นเพราะผัดไทยร้านนั้นอะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวนึกว่าใครคุณนั่นเองอะวันนี้จะมาทานผัดไทยอีกเหรอคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยขอเป็นผัดไทยหมูนะคะ เอาพิเศษเลยค่ะ เยอะๆเลยนะคะ
โอ้โห สั่งพิเศษเลยเหรอ สงสัยจะติดใจ ได้เลยได้เลย ไปนั่งก่อนจ้ะ เดี๋ยวป้าทำให้
ได้ค่ะ
เสร็จแล้วจ้า ผัดไทยอร่อยอร่อยจ้า ทานให้อร่อยนะจ๊ะ
ค่ะ
น้ำเย็นๆก็ได้แล้วจ้า
ทานให้อร่อยนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวก็รู้ค่ะ
อืม
พวกคุณสองคนทานสิคะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะคะอืมหมายความว่าไงคะ
คือฉันเห็นว่าพวกคุณสองคนเนี่ยตั้งใจทำมาหากินสุจริตอะค่ะ ฉันก็เลยสั่งผัดไทยมาเลี้ยงอะค่ะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจ
เออไม่เป็นไรหรอกค่ะไม่ต้องสั่งผัดไทยมาเลี้ยงเราหรอกค่ะคุณทานให้เต็มที่เลยค่ะคุณสองคนน่ะ <laughs>
แต่ว่าฉันสั่งมาให้พวกคุณทานนะคะ ทานสิคะ เอ่อเป็นอะไรหรือเปล่าคะ หรือว่าไม่กล้ากินผัดไทยร้านตัวเอง
เออ ไม่เป็นอะไรค่ะ ฉันกับลูกอ่ะยังไม่หิว
<laughs> ไม่หิว หรือว่าไม่กล้ากินกันแน่คะป้า
พูดแบบนี้หมายความว่าไงอะ
ก็เมื่อวานเนี่ยฉันมากินผัดไทยร้านคุณแล้วฉันก็เข้าโรงพยาบาล หมอบอกว่าฉันอาหารเป็นพิษ
นี่คุณจะมากล่าวหาว่าผัดไทยร้านฉันไม่สะอาดงั้นเหรอ
ถ้าคุณมั่นใจว่าร้านคุณสะอาดเนี่ยคุณก็กินสิคะ กินสิคะ เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าร้านของคุณสะอาดไง ถ้าคุณไม่กินเนี่ย ฉันจะถือว่าคุณยอมรับข้อกล่าวหา ใช่ไหมคะคุณตำรวจ
ฮะ
คุณเป็นตำรวจเหรอคะ
ใช่ครับ
ผมเป็นตำรวจ
ว่าไงคะ จะกินหรือไม่กิน ถ้าไม่กินเนี่ย ฉันจะถือว่าพวกคุณไม่บริสุทธิ์ใจนะคะ
เออ กินก็ได้ แม่ เองอยากโดนตำรวจจับเหรอ
เชิญนั่งเลยครับ
เชิญค่ะ
ทานให้อร่อยนะครับ
กินเยอะๆนะคะ อร่อยไหมคะ
กินเยอะๆสิครับ
ทีเนี้ยฉันกินหมดแล้ว พอใจหรือยังอ่ะ
กินเยอะขนาดเนี้ยคงจะจุกหน้าดูเลยนะคะ กินน้ำด้วยสิคะ อย่าบอกนะคะว่าน้ำร้านตัวเองเนี่ยก็ไม่กล้ากินอีกเหมือนกัน
ทำไมจะไม่กล้ากิน ทีนี้เลิกกล่าวหาได้หรือยัง นี่ขำอะไรอ่ะ
ฉันก็ไม่ได้อยากจะกล่าวหาหรอกนะ แต่ว่าบังเอิญฉันมีหลักฐานนะสิ เชี่ย
หมอพบว่าเชื้อบางตัวเป็นเชื้อปรสิตครับ ซึ่งเป็นชนิดเดียวกับที่พบในน้ำเน่าเสียหรือแอ่งน้ำที่ขังไว้เป็นเวลานาน
โห ที่แท้ก็เอาจานลงไปล้างในแอ่งน้ำนี่เองเหรอ กล้าทำไปได้ไงวะเนี่ย โอ้ยโคตรทุเรศเลยอะหวีสกปรกอะ เฮ้ย นั่นมันถังน้ำที่สองแม่ลูกตักให้เรากินเหรอเนี่ย โอ้ยทำไมสกปรกได้ขนาดนี้วะ
นี่ แกรู้ความจริงอยู่แล้ว แล้วแกมาหลอกให้เราสองคนกินผัดไทยกับน้ำจนหมดทำไมเนี่ย
คุณไม่มีสิทธิ์มาโกรธฉันนะคะ ฉันต่างหากที่ต้องโกรธพวกคุณอะคุณกล้าดียังไงอะถึงมาทำกับลูกค้าที่เขาไว้ใจมาซื้อร้านคุณแบบเนี้ย
ฉันก็แค่จะประหยัดต้นทุน เศรษฐกิจทุกวันเนี้ย ถ้าไม่ลดต้นทุนอ่ะ จะมีกำไรเหรอ
การที่เศรษฐกิจมันย่ำแย่ ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะมีสิทธิ์มาทำอะไรแย่กับลูกค้านะคะ ขนาดพวกคุณสองแม่ลูกอะยังไม่อยากกินของที่ไม่สะอาดเลย แล้วคุณกล้าดียังไงอะเอามาให้ลูกค้ากิน การที่พวกคุณโดนแบบเนี้ยมันยังน้อยไปค่ะ ถ้าเทียบกับจำนวนลูกค้าที่โดนพวกคุณหลอกอะ
ผมขอเชิญพวกคุณสองแม่ลูกไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยครับ มาครับ
โอ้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 โอ๊ยโอ๊ยแม่ปวดท้องอะปวดปวดท้อง
แม่ก็ปวดเหมือนกันโอ้ใช่แน่ๆเลยแม่ว่าโอ้เออเออโอ้ยโอ้ย
เวรกรรมนี่มันติดจรวดเร็วดีจริงๆนะเนี่ย
ฝากไว้ก่อนเถอะ
เออ
อืม
เออ เออ
คุณตำรวจคะ สอนอมีน้ำล้างไหมคะ
เรียบร้อยแล้ว